พี่ชื่อพี่ตีบมาขายกาแฟโบราณมาขายอยู่วันหนึ่งก็7-8 ชั่วโมงก็มีปวดเข่าปวดขาเป็นเส้นเลือดขอด พอได้มาใส่กางเกง Topslim แล้วรู้สึกว่าสบายเดินง่ายเดินคล่องใส่แล้วหุ่นดีค่ะเยี่ยมมากค่ะ
ทำงานเป็นแม่บ้านนะคะ พอดีว่ามีปัญหาเรื่องต้นขาใหญ่ เราใช้งานคือเราจะเดินทั้งวัน ยืนทั้งวันทำให้มีปัญหาเรื่องเส้นเลือดขอดนะคะ พอมาเจอผลิตภัณฑ์ Topslim ค่ะทำให้ใส่แล้วสบายกระชับทำงานได้คล่องตัวค่ะ เส้นเลือดขอดที่เราเคยเป็นนะคะมันค่อยๆดีขึ้น ใส่มาเป็นปีแล้วอ่ะชอบมากเลยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ
ทำงานออฟฟิศมาหลายปีนั่งจนสะโพกใหญ่ขาใหญ่ ใส่อะไรก็ไม่สวย พอดีมาเจอกับกางเกง Topslim ใส่สบายมาก ไม่อึดอัดเก็บกระชับหน้าท้อง ผิวที่เป็นเปลือกส้มก็เรียบขึ้นดีขึ้น ชอบมากเลยค่ะ